Hello everybody สวัสดีครับ นี่คือ โมเดล part ต่อนะครับ
ไอตอนนี้ไตที่ตามตอมดีบีดี
ยังมีอีกจำนวนมากเลยนะครับ
ตามตอมดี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 ตา เอ ไอ
บาร์บี้ก็มีนะครับ นั่นคือปลาหมึกปลาหมึกของ
นี่ไม่ใช่โมเดลนี่มันคือ
ปลาหมึกฝีมือหลานชายนะครับ โอ้โห ไอ้มดแดง นี่ทางด้านนี้มีตึกด้วยนะครับ มีตึกแล้วก็แก้วสะสม ตึกแล้วก็แก้วสะสมนะครับ โมเดลทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมของเล่นครับ
แม่ที่ฉันอ่านน้ำ
มีแต่ภาพมีแต่โมเดลนะครับ
ไม่เอา
นี่ครับด้านล่างนี่คือกล่องนะครับ กล่องนี้ต้องเก็บไว้นะครับ โมเดลอ่ะ กล่องสำคัญพับให้เป็นกระพับให้เป็นแผ่น ให้เป็นแผ่นขายได้นะ สามารถขายได้นะครับ
สะอาด
กล่องโมเดลนี่แหละ
เหมือนมิ่นเหรอ
กล่องโมเดลแต่ละรุ่นนะมีมูลค่านะครับ
หนังตอมีหุ่นตอนนั้นก็มีทอมเลยอ่ะ
อย่าทิ้งนะ พับ ให้เป็นกล่อง พับให้เป็นชิ้นเล็กๆ
อ๋อ
เรืออยู่ด้านบนนะครับ เรือโนอา เรือวันพีซนะครับ ไม่ใช่เรือโนอานะครับ เรือวันพีซอยู่ด้านบนครับ นี่ครับ เรือโจรสลัดลูฟี่นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อัปเดตแล้วครับ เรือลำนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับ part นี้นะครับ แอนแมน นอนสบายเลยครับ ดูแอนแมนครับ โอ้โห อ๋อ เขานอนดูอะไรอยู่ครับแอนแมนดู <laughs> แอนแมนเขาดูอะไรอยู่นะ เขาดูอะไรนะ อ๋อ ขอบคุณมากครับสำหรับ part นี้นะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ